พ่อครับพ่อครับเมื่อวานผมโดนแมวกัดโอเคเดี๋ยวพ่อพามาโรงพยาบาลฉีดยาแก้บาดทะยักก็แล้วกันพ่อครับผมไม่อยากฉีดยาผมกลัวเข็มเฮ้ยลูกรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพ่อมาพ่อครับจะไปไหนพ่อ พ่อ เฮ้ยนั่นเสียงอะไรอ่ะ พ่อครับพ่อ แมวตัวนี้ไงที่กัดผม พ่อครับ
นี่ หลายรอบจนพากคล่อง <laughs> ไม่ค่อยเยอะรอบเท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยการ์ดสีเหลืองเหรอใครได้
ไม่รู้พี่เอกขึ้นด้านบนแล้ว
เฮ้ยพี่ฝนเจอการ์ดสีฟ้าเดี๋ยวการ์ดสีฟ้าไว้ตรงไหนพี่เอก
สีฟ้าอยู่ด้านล่าง ข้างบนใช้ก๊าซสีชมพูแล้วก็ค้อน
เดี๋ยวพี่ฝนขึ้นบนก่อนนะการ์ดสีฟ้านะฟ้าเลยอะ
แล้วก็มีสีขาวสีเหลือง
ฟ้าเลยอะฟ้าเลยอะฟ้าเลยอยู่ไหนการ์ดสีฟ้าฟ้าเลยนี่ม่วง
แป๊บนะ
โอเค
ข้างบนมีเขียว
บนเขียวเหรอ
ใช่พี่เอกดูห้องอื่นก่อน
เนี่ยพี่ฝนฟ้าเลยนะพี่เอก
ฟ้าเลยเหรอ
ใช่ใช่ฟ้าเลย
ลองแวบเข้าห้อง reception ดิ ไม่มี
นี่เราอยู่ไหนเนี่ยพี่เอกอยู่ไหนกันเนี่ย
พี่เอกกำลังวิ่งอยู่ชั้น2
พี่ฝนก็อยู่ชั้น2เหมือนกันเดี๋ยวขอดูข้างล่างก่อนดีกว่า
ได้พี่เอกเลาะๆให้นะ ข้างบนมีสีเขียว
เดี๋ยวก่อน
สีชมพู
มีสีชมพูด้วยเหรอ
สีขาว สีเหลือง
เดี๋ยว
ใช่ มีสีชมพูแล้วก็สีม่วงตรงริมเหมือนเดิม พวกนี้เหมือนโดนล็อกที่เอาไว้อะ
มีสีฟ้าข้างล่างใช่เปล่าไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อน
เอาหมดแล้วชั้นบนพี่เอกลงชั้นล่างดีกว่า
อันนี้มันเป็นสีเขียวว่ะอันนี้สีเขียวเปิดไม่ได้
นั่นมันเป็นสีฟ้าที่พี่ฝนถืออยู่สีน้ำเงิน
ใช่ที่พี่ฝนสีฟ้า
สีน้ำเงินแล้ว
ฟ้า
น้ำเงิน
เอาน้ำเงินก็น้ำเงินมันเปิดตรงไหน
น้ำเงินเหรอก็คงแถวนี้แหละ เพราะชั้นบนไม่มี
ชั้นบนไม่มีหรอเอาเพื่อนเปิดสีเขียวเร็วมานี่เร็วเพื่อนมานี่เร็วโอเคโอเคเพื่อนเปิดสีเขียวได้
สีเขียวอยู่ข้างบนนะเนี่ย
นี่บอกเพื่อนมานี่บอกเพื่อนสีเขียวเหรอ
อันนั้นสีอะไรอ่ะ
โอเคเพื่อนเปิดสีเขียวแล้วเพื่อนได้อะไรไปอ่ะ
ได้สีแดง เอาปิดประตู
เพื่อนได้สีแดงแล้วเหรอ
ปิดตูใส่ด้วย
โอเคเพื่อนได้สีแดงเพื่อนเอาไปเปิดเลยประตูหน้าโอเค exit ออกแล้วทีนี้เราต้องหาของต่อพี่เอก
ใช่เดี๋ยว
แล้วสีฟ้าอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวพี่เอกวนดูรอบนอกให้ รอบนอกตรงนี้มีขึ้นเป็นข้างบนชั้น2อ่ะ
โอเคโอเคเพื่อนบอกแล้วเพื่อนกระโดดบอกแล้วว่าสีฟ้าสีฟ้าอยู่นี่เพื่อนทางไหนทางไหนเพื่อน
อยู่ไหนอ่ะอยู่ข้างบนเหรอ
โอเค ทางไหนเพื่อนทางไหนเพื่อนสีฟ้าทางไหน
เฮ้ย ประตูนี้มีอะไร แล้วปิดไว้ไหมอ่ะ
เดี๋ยว
ต้องเปิดออกดิเราถึงจะรู้ว่ามีอะไร
ว่าแต่แมวไปไหนแล้วเนี่ย
แมวมาไหม
เฮ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าแมว
แมวไปไหนอะแมวแอบเหรอ
แมวยังไม่มา แมวไปไหนไม่รู้ว่าเบียกเจอค้อนเบียกมาค้อนเร็ว
ค้อนอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไงค้อนอ่ะ
ค้อนอยู่ไหน พี่ฝนก็เอาค้อนไปดิ
พี่ฝนถือการ์ดสีฟ้าอยู่ไง เพื่อนถือค้อนไปแล้ว
เอาเพื่อนถือค้อนไปก็ถือค้อน พี่เอกยังอยู่ห้องชั้นล่างอะยังไม่เจออะไรเลย
เพื่อนถือค้อนไปแล้ว
เฮ้ยนี่ไงการ์ดสีฟ้าอยู่ห้อง101 ชั้นล่าง
ไหน 101 เหรอโอเคโอเคเดี๋ยวลงไปเว้ยแมวมาแล้วแมวมาแล้ว
เร็ว101ชั้นล่างเร็ว
แมวมาแล้วลงทางไหนเนี่ย
101เร็ว 101
เดี๋ยวกำลังไปเดี๋ยวกำลังไปแมวมา
101เร็วทุกคน
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว101นะ
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ชั้นบน
หาที่ลงมาก่อนเร็ว
โอเคกำลังลงไปรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเว้ย
มาเร็วมาเร็วทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหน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 โอเคพี่เอกใช่ไหมนั่นน่ะ
ทางนี้ทางนี้ ใช่ พี่เอกว่าเราควรหาซื้อผมนะ
เฮ้ย เราควรไปใส่ผมอะ
นี่ทางนี้ทางนี้101
อึ๊บฮึบทำไมพวกเราหัวร้อนกันหมดเลย
เราเพิ่งเกิดเปล่าโดนจับโกนผมไฟหมดเลย
โอเคเปิด
อันนี้อะไรอ่ะ
ให้เราหยิบให้เราหยิบให้เราหยิบ
อ้าวแล้วเพื่อนเอาค้อนไปแล้ว
เพื่อนเอาประแจไปแล้ว
มีทั้งประแจทั้งค้อนเลย
โอเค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  มาแล้วเพื่อนเพื่อนเอาประแจไปไว้ไหน
โหดูวิ่ง <laughs> ทำไมวิ่งกันเร็วจังพี่เอกวิ่งตามไม่ทัน
เร็วเร็ว วิ่งตามกันไปเร็ว
มีแบบกดแล้วว่า speed ได้สักแป๊บหนึ่งไหมวิ่งปื๊ดอ่ะ
เพื่อนขึ้นมาแล้วเพื่อนขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เขาไม่มีโหมด
เร็วเบียกเร็ว
dash ให้เราเหรอ
ไม่มีไม่มี เพื่อนเอาประแจไปแล้วไปเปิดห้องที่มันเป็นห้องออกกำลังกายอ่ะโอเคเพื่อนเปิดก๊าซสีม่วงได้ที่พี่ฝนเร็วก๊าซสีม่วงอยู่ไหน
นี่การ์ดสีม่วงอยู่นี่
ไหนเบียกอยู่ไหนตามไป
เลยสีเขียวมาเลยสีเขียวมามาเร็วมาเร็ว
โอเค นี่เบียกใช่ไหม
ใช่พี่เอกอยู่นี่เร็วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กำลังไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็วอยู่นี่เร็วนี่
เร็วเร็วทุกคน
มีคนนำทางอีกคนหนึ่งด้วยเนี่ยเพราะเขารู้ว่าสีม่วงอยู่ตรงนี้
เร็วเร็ว
ถึงแล้วถึงแล้วสีม่วงสีม่วง
ถึงแล้วแมวอยู่ไหนเนี่ยแมวอะ
ยังไม่เจอแมวเลย มา
เขียว
สีเขียว
เขียวเพื่อนเอาไปเปิดเร็ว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 
เขียวอยู่ฝั่งนู้น
เพื่อนได้เขียวไปแล้วเร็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 วทำเวลา
นี่แมวไปไหนแล้วเนี่ย
เอ้ย สีขาวโอเคเพื่อนได้การ์ดสีขาวเมื่อกี้ชั้นล่างหรือชั้นสองเนี่ย
ชั้นล่างชั้นล่างสีขาวอยู่นี่
เร็วเพื่อนเร็วเร็วเร็วเข้า
เฮ้ย แมวหายอะหรือแมวรอ jump scare อยู่หน้าประตู
พี่ฝนคิดว่าแมวน่าจะรอดักทางเข้านะ
ใช่ไหม
ทางเข้าทางออกอ่ะเฮ้ยหูอย่างนี้ไม่น่าไว้ใจเลยอ่ะขนลุกแล้วว่ะ
นี่ไงตรงนี้ไง
เพื่อนเราเร็วเฮ้ยเพื่อนเร็วเพื่อนเปิดเพื่อนเปิดเอ๊ะ
ใช่ไหม เฮ้ ยโอ
เฮ้ย้ โอ้ my god พ่อครับพ่อครับช่วยผมด้วย พ่อไปไหน พ่อ ไหนบอกว่าจะพาหมอมาให้ผมรักษานั่นไงพ่อเราใช่เปล่า เฮ้ยไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่พ่อแต่เป็นเด็กอีกคนนึงอะ
เฮ้ยเธอมาทำอะไรแถวนี้ตรงนี้มันมีแมวนะ แมวตัวนั้นน่ะมันกัดฉันด้วยพ่อพาฉันมาฉีดบาดทะยัก
เอา ไปเฉยเลย
เอาไปไหนล่ะ
เอ้า ที่สำคัญคือเราตามไปทำไม
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god
โอ้
มันดักเราอยู่ในป่า
โอ้ย
โอ้ย มันน่ากลัวมากเลยสรุปว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นอาจจะต้องหาทางออกจากโรงพยาบาลแล้วก็พาเราไปเข้าป่าตามหาแมวอีกรอบแน่ๆเลยอะพี่เอก
เราจะไปตามหามันทำไม
ก็เมื่อกี้แมวหายอ่ะ โอ้แมวจำสแกอยู่ในป่า โอ้โห
อืม
โหดร้ายทารุณมาก แมวมา
เนี่ยยืนกับแมวพอดีเลย
เลยว่าเพื่อนแมวเป็นเพื่อนเราแน่เลย
อ้าวยืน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 ปิดคลิปปิดคลิป
โอเค อ้าวแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกหรือเปล่า
อือหือ
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่ฝนและ
<laughs> แล้วก็พี่เอกนะครับ
แล้วก็เหมียวด้วยนะครับ
<laughs>
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเหมียว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับเหมียว
โอ้โห
คลิปนี้ขอจับเจ้าสองตัวนี้ เป็นตัวประกันก่อนก็แล้วกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
<laughs>
<laughs>